ตู้ที่ผมทำกับตู้บังเกอร์ แตกต่างกันยังไงนะครับนี่ตัวนี้ที่ผม ที่จริงไม่ใช่ผมทำผมออกแบบให้ช่างตีตู้คนหนึ่งเขาไปลองนะครับ พอดีเขาทำเสร็จก็โทรเรียกให้ผมไปฟังเสียงดู ก็ไปฟังเสียงก็จะมีคนมาฟังเยอะก็จะมีอยู่เจ้าหนึ่งคนหนึ่งนะครับน่าจะเมาบ้างแหละก็มาแนะนำผม ให้กั้น port ตรงนี้กั้นห้องตรงนี้เขาเคยเห็นในบังเกอร์นะครับ ฉะนั้นก็ หลายๆคนแล้วแนะนำแบบนี้แล้วก็ในเพจของผมมีท่านหนึ่งมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าให้กั้นเหมือนกันฉะนั้นคลิปนี้มาทำมาตอบนะครับมาแชร์ความ คิดเห็นกันนะครับเนี่ยของเจ้านี้นะครับคอมเมนต์มาในเพจ เนี่ยให้ดีต้องใส่ไม้กั้นกลางเสียงจะได้ส่งกว่าทำ port รูสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ รูปแบบเดียวกับตู้บังเกอร์ผมตอบเดี๋ยวผมทำคลิปอธิบายให้ฟังนะครับ นี่คือตู้ที่เขา ทำเขาส่งมาคือมีไม้กั้นอย่างนี้ส่วนของผมนั้นมันไม่มีนะครับ เนี่ยของผมมันไม่มีไม้กั้นมันต่างกันยังไงแล้วมัน ตัวไหนดีนะครับมันต่างกันไหม คราวนี้เอาที่มาตรฐานนะครับ เอามาตรฐานไปเลยนี่เขาคอมเมนต์ในคลิปนี้ครับ ที่ผม โพสต์ว่าแรงแรงใช้ได้ที่ผมไปดู หลังจากที่ช่างทำตู้เขา ทำเสร็จเขาก็โทรเรียกไปฟังก็มาคอมเมนต์โอเคนะครับมาแชร์กันนี่คือตู้ที่เขาส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังที่มาที่ไปทำไมผมถึงทำไม่เหมือนคนอื่นตัวนี้เขาเรียกบังเกอร์กันนะครับ สำหรับผมไม่มีบังเกอร์ไม่มี fast นะครับของผมคือ band pass 4มาตรฐานเหมือนกันหมด ผมไม่ได้มองเป็น หลายสูตรมาดูที่โปรแกรมกันเลยดีกว่าครับ มาดูที่โปรแกรม ผมยกตัวอย่างตู้ตัวนั้นแหละที่ผมออกแบบครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้แล้ว port จะเจาะอยู่ตรงนี้ซึ่ง port นั้นผมออกแบบไว้25คูณ25เซนลึก20เซน ก็ตามรูป นี่เลยครับ เนี่ย25ด้านนี้25ด้านนี้ก็25ลึกเข้าไป20เซน25คูณ25ลึก20คราวนี้ มาดูกันที่โปรแกรมครับ นี่ครับ25คูณ25ลึก20เซน ความถี่ port 75เฮิรตซ์ แล้วก็ตัวนี้ครับ มาดูที่ตู้16 62คราวนี้สิ่งที่มันต้องเปลี่ยนมานะครับจากห้องรวมกันทั้งหมดนี่มันถ้าทำแบบนั้นมันต้องแบ่งครึ่ง ต้องแบ่งครึ่ง นะครับ ถ้าตามสูตรผมมันจะไม่มีไม้ตัวนี้ มันจะโล่งถึงกันแต่ตัวนี้ต้องมาแบ่งครึ่งคำนวณใหม่ เอาแค่ปริมาตรห้องก่อนนะครับยังไม่คุยถึงพอร์ต ฉะนั้นผมต้องมา คำนวณใหม่ก็คือตัวของผมตามนี้เลยครับห้องรวมทั้งห้องปิดห้องเปิด ถึงกันหมด แล้วก็ทำพอร์ตอย่างว่า 25 คูณ 25 แล้วพลอตกราฟของเสียงออกมา นี่ครับ กราฟเสียง เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนมันมีตัวอื่นมาติดมาด้วย นี่ครับสีแดงนี้ ให้มันต่ำลงหน่อยผม 200 คราวนี้ครับโอเค นี่คือได้กราฟตัวที่ผมทำถ้าเกิดแบ่งห้องมีความแตกต่างไหมนะครับ ผมก็ ทำตัวนี้เลยก็ได้ครับ ก็ทำการหาร2เลยครับ ก็คือตัวนี้16ผมก็ต้อง คำนวณใหม่ครับ ผม สักครู่ครับ 16.35 ผมคิดไว้ที่18นะครับ18ลิตร ฉะนั้น 18 ถ้าหาร2มันก็ได้9นะครับ9ลิตร เพราะว่ามันต้องแบ่งครึ่งตรงนี้ ส่วนตัวนี้62ตอนแรกผมคิดเผื่อไว้เป็น73เพราะฉะนั้นผมหาร2นะครับ73ลิตรแบ่งครึ่งก็ 36.9 ก็คือคำนวณทีละครึ่งนะครับเนี่ยคำนวณทีละครึ่ง โอเคได้แล้วครับ แล้วก็มาที่ท่อ คราวนี้ท่อ ที่แรกมัน25คูณ25นะครับความถี่อยู่ที่75ผมก็ต้องลดท่อลง เพราะว่า ตัวของผมมัน กว้างหากันตัวนี้มันแบ่งครึ่ง ให้ดูที่โปรแกรมก่อน ฉะนั้น ด้านหนึ่งผมต้องลดเหลือครึ่ง25ก็ 12.5 ความลึกลดลง32นะครับ ปุ๊บ ผมได้มาใหม่แล้ว ครับ9ตัวนี้ยังไม่ได้ครับ36โอเคครับ โอเค คราวนี้เรามาเปลี่ยนสีก่อนเพื่อให้มันดูไม่ทับซ้อนกันปุ๊บเห็นไหมครับ ความดังมันก็ปกติมันต้องลดเพราะลดไป1ดอกอ๋อผมลืมไปครับต้องลดดอกด้วย จาก2ต้องเหลือ1เพราะแบ่งครึ่ง กด Accept ฉะนั้นสีเหลืองไม่เอาครับเอาสีเขียว ถูกต้องหมดแล้ว ถูกต้องหมดแล้ว37พลอตเป็นสีเขียวดูครับ นี่ครับ ก็เหมือนกันครับแค่ความต่าง ของ ความดังเพราะ2ดอกต่อ1ดอกเทียบกัน ไม่ค่อยจะ ตัวนี้มองยากไม่ค่อยจะรู้สรุปนะครับ รูปคลื่นรูปลักษณ์อะไรไม่ต่างทีนี้มันมีสิ่งที่ต่างนะครับ สิ่งที่ต่างคืออะไร มันเป็นอย่างนี้ครับมันมี pot ซ้อน pot อยู่ ผมให้ดูที่ตรงนี้ครับ ของผมคำนวณได้เลยครับตัวนี้ถ้าเอา25คูณ25แต่กรณีแบบนี้นะครับมีไม้กั้นกลาง มีไม้กั้นกลาง ฉะนั้น pot เราต้องคิดที่ บริเวณนี้ คิดที่บริเวณนี้ครับ ตรงนี้ กับตรงนี้1 pot แล้วก็ตรงนี้ กับตรงนี้อีก1 pot ครับ บวกรวมแล้วมันมี2 pot เล็กแล้วก็มาต่อ pot ใหญ่ซึ่งการคำนวณทำได้ยาก ฉะนั้น ความแม่นยำของ pot มันจะคำนวณยากครับ เราบอกไม่ถูกว่าความถี่ของ pot นี้ทำงานยังไงเพราะว่ามันมี2 pot ซ้อนกัน ดูให้ดีๆนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ แบบนี้ มันคำนวณง่าย ก็คือ ด้านนี้ คูณด้านนี้ไปเลยจบง่ายๆนะครับ ด้านสูง คูณด้านกว้างจบเลยครับง่ายๆ รู้เรื่อง แต่ว่าตัวนี้มันมี2อย่างว่าครับ มันมี2อย่างว่า พอร์ตแรก คิดที่ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็มี pot ที่2ซึ่งคนละขนาดกันเหมือนเอาเล็กมาต่อ pot ใหญ่ เนี่ย แบบนี้นะครับคำนวณไม่ได้ โปรแกรมมันไม่ให้นะครับ โปรแกรมมันไม่ให้มันจะมีแบบกลม แบบเหลี่ยมถ้าจะคำนวณ pot แบบตัวนี้จริงๆนะครับแบบนี้จริงๆเป็นเรื่องที่ยากมากต้องใช้อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ HONREF ซึ่งคำนวณยากลำบาก เป็นโปรแกรมออกแบบ HON หรือพวกตู้ TAM นะครับ tappet HON TAM หรือตู้ลายนะครับเขาเรียกลาย มันก็ต้องมาต่อลายนะครับขยับห้องต่อลายซึ่งยุ่งยากเปล่าๆฉะนั้นนะครับ ความแม่นยำมันจึงคลาดเคลื่อนตู้แบบนี้นะครับที่เขาเรียกกันนะครับ จริงๆผมคนถามมาเยอะนะครับ มีคนแนะนำผมเยอะว่าทำไมไม่กั้นห้องแล้วก็ทำแบบนี้ ผมก็ไม่ขี้เกียจจะพูดนะครับแต่ว่าเห็นเยอะเหลือเกินคนสงสัยครับวันนี้ถือโอกาสทำคลิปอธิบายทำไมผมถึงทำแบบนี้นะครับ ฉะนั้นมันเป็น pot ซ้อน pot นั่นเอง pot ซ้อน pot นั่นเองครับ ซึ่งทำให้คำนวณคลาดเคลื่อนยากเมื่อคำนวณ pot นะครับหรือช่องลมนี้แหละเนี่ย เมื่อคำนวณ ยากหรือคำนวณไม่แม่นคำนวณไม่ถูก สิ่งที่ จะตามมาก็คือว่า ความถี่มันจะคลาดเคลื่อนนะครับ ความถี่มันจะคลาดเคลื่อน สมมติว่าตัวนี้ ผมออกแบบตู้ไว้ เอาใหม่นะครับเดี๋ยวผมเปิดมาใหม่ ตู้ตัวนี้ที่ผม นะครับ เรื่องนี้ท่านใดยังไม่ ได้ดูคลิปก่อนลองย้อนกลับไปดูได้ครับที่ผมอธิบายเรื่อง pot นะครับคลาดเคลื่อนนิดเดียว เป็นเรื่องไปเลยอย่างตัวนี้ครับ เราไปทำ pot กันแบบมั่วๆไม่ได้รับการคำนวณที่ถูกต้องแล้ว pot ไม่ใช่ว่า pot ตัวนี้ จะออกแบบมาแล้ว25คูณ25มันจะเป็น75เฮิรตซ์ ตลอดนะครับเพราะว่า pot ตัวนี้มันทำงานกับห้องตัวนี้ pot เดียวกัน25คูณ25แต่ไปใส่กับปริมาตรอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้มัน62ลิตร ไปใส่อีกความถี่มันจะคลาดเคลื่อนไปทันทีนะครับถ้าท่านใดยังไม่รู้ลองกลับย้อนกลับไปดูตัวนี้นะครับผมจูนไว้ที่75เฮิรตซ์ คราวนี้ pot ถ้าเราคำนวณผิด มันคำนวณยากอย่างว่านะครับ 2-3 ชั้นอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย นะครับ มันเป็น2 port ซ้อนกันคำนวณยากถ้าเกิดคำนวณผิดหรือทำมั่วๆไม่ได้รับการคำนวณ port ที่ถูกต้องผลที่ตามมาผมเคยทำให้ดูแล้วนะครับตัวนี้ผมจูนไว้75นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำมั่วๆนะครับ ทำมั่วๆ port มันไม่แม่นยำไม่ได้ถูกจูน port ให้แม่นยำ ไปถูกความถี่มันไม่แม่นอยู่ที่75อย่างเช่นว่ามันเป็น30เฮิรตซ์ นี่ครับ เราทำไปมั่วๆนะครับ25คูณ15ยาว277แบบนี้ มันเป็น30เฮิรตซ์สิ่งที่ตามมา คราวนี้เรามาดูเสียงครับ ถ้าเกิด port มันไม่แม่นยำขอเป็นสีชมพู ผมพลอตให้ดูครับเห็นไหมครับ หายกันไป 1 2 3 4 5 5 เท่าตัวเสียงที่มันหายไปมันมั่วถ้ามันไม่ถูกมันไม่ดังนะครับ หรือบังเอิญหน่อยก็อาจจะแพ้กันเท่าตัว1ครึ่งเท่าตัวอะไรสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือคำนวณให้แม่นยำคำนวณให้แม่นยำ เนี่ยต่างกันเยอะเลยเห็นไหมครับ กี่ช่องล่ะ1ช่องก็คือ1เท่าตัวครับ1ช่องคือ3เดซิเบลดัน3เดซิเบลคือเท่าตัว2ช่องก็6 9นะครับ12เดซิเบลก็4เท่าตัวคิดดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำผิด ออกแบบผิดมันไม่ดังมันหายไปไม่ใช่น้อยนะครับเยอะเยอะเยอะแยะเลยแหละครับฉะนั้น port สำคัญนะครับ แล้ว อย่างว่าคราวนี้ถ้าเราคำนวณแบบนี้นะครับโอกาส ที่จะแม่นยำมันมียาก คราวนี้ผมทำไม่ใช่ว่าผมมั่วอยู่คนเดียวนะครับ ต้องยอมรับว่าวิชาการโดยมากนะครับมันมาจาก ฝั่งตะวันตกก็คือพวกฝรั่งเขาทำแล้วเรา เอามาต่อยอดมาทำกันบ้างก๊อปปี้มาบ้างแล้วมาหัด มาฝึกมา ดัดแปลงแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับต้องยอมรับว่าวิชาการส่วนหนึ่งมาจาก เมืองนอกมาจากฝรั่งเขานะครับลองไปดูของฝรั่งครับผมพิมพ์ไป bandpass 4 order 4นะครับ bandpass order 4กด enter นี่เห็นไหมครับที่จริงผมโหลดรูปมาไว้แล้วเพื่อความชัดเจน นี่คือ ที่เจ้าของคอมเมนต์นะครับก็หลายๆคอมเมนต์แล้วก็หลายๆนี่นะครับห้องปิดบางคนก็บอกเนี่ยไม่กั้น ทำไมไม่กั้นนะครับเปิดเป็นห้องเดียวกันทำไมอย่างนี้ผมห้องปิด จะเปิดด้วยกันเลยครับ2ดอกนี่ทำงานร่วมกันแล้วก็ห้องเปิดทำงานร่วมกันหมดแม้แต่ port ใช้ด้วยกันหมดมันมีข้อดีเนี่ยมันคำนวณง่ายนี่แหละครับ คำนวณง่ายและแม่นยำไม่ต้องไปกั้นนะครับแม้แต่ไม้45องศาเนี่ยเข้าใจกันเยอะผิดพลาดกันเยอะครับเนี่ยตัวนี้ครับ เข้าใจพลาดกันเยอะ แต่ว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวผมที่จริงผมก็ไม่อยากพูดเห็นคนทำขายเขาทำกันเยอะนะครับ จริงแล้วมันไม่ควรทำมันเหมาะกับตู้เป็นบางตู้มันไม่เหมาะกับทุกตู้ครับ มันไม่เหมาะกับทุกตู้เนี่ยตัวนี้ตัว45องศาเนี่ย เดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับตัวนี้เนี่ย บางคนใส่ไส้ใหญ่มากเลย เข้าใจผิดกันเยอะ ก็เอาแค่เรื่อง port ก่อนครับวันนี้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟัง นั้นเนี่ยครับ เอาแค่เรื่องนี้ก่อนเรื่อง port นะครับ ไปดูฝรั่งกันครับ ห้องปิดเขา แบ่งอย่างนี้ไหมแล้วห้องเปิดเขาแบ่งอย่างนี้ไหม เนี่ย ตั้ง4ดอกครับ bandpass 4ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ห้องปิด2ห้องนี้รวมกันแล้วก็ห้องเปิดรวมกันทั้งหมดนี่ port เขาออกบริเวณนี้ นี่ครับ three chamber ก็คือ3ห้องเบส สะท้อน bandpass นะครับก็คือ bandpass 4นั่นเองครับ ห้องปิด2แบ่งกันแต่ห้องเปิดรวม แล้วแต่เลือกใช้นะครับใช้รวมทั้งหมดเลยก็ได้ปิดรวมกันเปิดรวมกันแต่มันประกอบง่ายที่ผมทำโดยมากผมจะทำแบบห้องปิดรวมกันห้องเปิดก็รวมกันมันกลายเป็น2ห้องมันไม่เยอะไม่สลับซับซ้อนไม่ตัดไม้เยอะ มันง่ายกว่ากันตัวนี้ก็3ห้องเหมือนเดิมแต่เป็นดอก แบบ isobaric นะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะอธิบาย ทำคลิปให้ชมกันครับ นี่อีกตู้หนึ่งครับ bandpass 4ดูแล้วก็ จะไปคล้ายๆกับตู้ที่ผมทำนะครับแต่เขาเป็น4ดอกของผมเป็น2ดอกเนี่ยครับขันนี่4ดอก4ดอกแต่ตัวนี้แบ่งไม่แบ่งก็ได้ครับ เพราะเป็นดอกรุ่นเดียวกัน คำนวณแล้วเท่ากันหมดนะครับก็ไปคูณปริมาตรเอา แล้วก็ห้องเปิดเขา นี่ครับไม่มีการกั้นครับ ดูอีกตัวนี้เช่นกันครับ เห็นไหมครับ2ดอก ตัวนี้ไม่ใช่กั้นนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ค้ำโครงให้แข็งแต่เขาจะปาด เป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมให้ถึงกันตัวนี้บางทีก็อาจจะมีด้านในโดยมากฝรั่งไม่ค่อยกั้นครับ อาจจะเจาะรูไว้ให้ถึงกันครับซึ่งผมก็เคยทำแบบนี้เจาะรูให้ถึงกันเอาไม้แผ่นหนึ่งมาค้ำให้แข็ง อย่างตัวนี้ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย3ห้อง ห้องปิดแยกกันแต่ห้องเปิดรวมกันแล้วก็ออกมาคำนวณง่ายแม่นยำ นี่ก็เหมือนกันครับ หลักการเดียวกัน พอร์ตใหญ่รวมกันไม่มีการกั้นไม่มีการแบ่งครับ ส่วนท่านที่บอกว่ามันเป็นสูตรของบังเกอร์บังเกอร์มันก็คือ bandpass 4ครับพวก fast พวกอะไรมันก็ bandpass 4หมดบ้านเรามีหลายสูตรมากจริงๆพื้นฐานมันก็ bandpass 4ทั้งหมด นี่อย่าง bandpass 4ฮะดอกเดียว ดอกคู่ ดอก isobaric อย่างนี้ประมาณนี้กันครับ3ห้องแบบลมหน้า3ห้องแบบ push pull หรือแบบนี้ครับ ตัวนี้ผมก็เคยทำผมทำไปเยอะแล้ว ก็คือห้องปิดรวมกันเลยครับเนี่ย จากนี้ถึงนี่ปิดรวมกันแล้วก็มาเปิดด้วยกันทั้งหมดทำ pot ใหญ่เลย นี่ครับ เป็นตัวที่ผมรื้อไปแล้วเมื่อก่อนผมติดตั้งกับรถ88 นิ้ว8 ดอกครับหนักแน่นดีครับตัวนี้ ก็ใช้หลักการนี้ฝรั่งเขาทำกันเยอะครับ ถ้าลองดูพวก คลิปฝรั่งนะครับเครื่องเสียงรถยนต์ที่เขาทำคลิปแบบให้ผู้หญิงมายืนแล้วผมมัน ฟูกระจายนะครับพลังเสียงมันดันขึ้นอ่ะโดยมากเป็นสูตรนี้ครับ แต่ว่าฝรั่งเขาจะใช้ช่วงชักลึก พลังงานเยอะ เล่นความถี่ต่ำๆครับ 30-40 เฮิรตซ์ตัวนี้ผมจูนไว้ที่60ก็แน่นเอาเรื่องเหมือนกันครับสะเทือน ก็เพราะดี เนี่ยผมติดรถคันนี้ครับ กลางฮอน รุ่นบางคนให้ฉายาเยอะนะครับช่วงนั้นผมถามว่า ผม ว่าให้ทุกคนตั้งชื่อให้เขาเรียกกันว่ารุ่นพระธาตุพนมนะครับ นี่ตัวนี้ติดไว้บนรถคันนี้ ส่วนตัวนี้ทำล่าสุดนี่แหละครับไปทำที่สารคาม ก็ลักษณะคล้ายๆฝรั่งนั่นแหละครับแต่ pot ตัวนี้ผมผ่านการคำนวณนะครับไม่ใช่มั่วนะครับส่วนกั้นตัวนี้เป็นแค่โครงค้ำนะครับไม่ใช่มักกั้นยาว ค้ำให้แข็งแล้วก็อยู่ลึกลงไปนิดหนึ่ง นี่ฝรั่งเขาทำอย่างนี้ส่วนตัวนี้เป็นแค่โครงค้ำยันเห็นไหมครับ ไม่งั้นฝรั่งคงไม่ทำครับ นี่ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้น ก็ ตอบท่านนี้นะครับ หรือหลายๆท่านที่เคยสงสัยนะครับ ให้ดีต้องใส่ไม้กั้นกลางเสียงจะได้ส่งกว่า pot รูป pot นะรูสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับรูปแบบเดียวกับตู้บังเกอร์สี่เหลี่ยมแบบนี้ ก็ผมไม่ได้บังคับนะครับเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ขายของผมไม่ได้ทำขายผมทำใช้เองแล้วก็จะมีคน ได้ยินเสียง ก็มาไหว้วานให้ออกแบบให้ ผมก็ไม่ได้รับเป็นอาชีพโดยตรงแต่เคยคิดนะครับว่าบางทีอาจจะรับทำ นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับสรุปแล้วก็คือ ไม่ผิดนะครับแต่มันจะทำให้ผิดเพี้ยนเรื่องความถี่ถ้าพลาดมาคือหายไปเยอะอย่างตัวนี้ครับ ตัวที่ผมชี้สีเขียวนี่คือดังเต็มที่ตามที่เราคำนวณออกแบบมานะครับแต่ถ้าพอร์ตมันเพี้ยนมานะครับ มีสิทธิ์ที่จะหายไปกันหลายเปอร์เซ็นต์หลายเท่าตัว ฉะนั้นนี่แหละครับคือเหตุผล นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำอย่างนี้ตอบคำถามหลายๆท่านนะครับ ก็เหมือนที่ ผม เอาตัวนี้ไป ออกแบบให้เขาแล้วไปฟังนั่นแหละครับก็มีคนมาบอกว่าให้ผมทำแบบ เขาก็ เคยชินหูชินตาเคยเห็นกับตัวเก่าๆนั้นแหละครับ เสียงมันไม่ได้ต้องการการที่จะ มีอะไรมา คือคนเข้าใจเรื่องเสียงกันผิดเยอะนะครับจริงๆแล้วเสียงมันต้องการปริมาตรนะปริมาตรในห้องนี้จากนั้นมันก็ออกหาทางออก ทาง pot ขอแค่จูน pot ให้ถูกที่ความถี่เท่าไหร่ที่เราจะเล่นแค่นั้นเองครับ ถ้าไม่ถูกก็เนี่ยครับตามกราฟ แล้วก็ เท่าที่ทำมาก็โอเคอยู่พอสมควรนะครับ เท่าที่ทำมา หรือจะไปดูของฝรั่งอย่างว่าเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยแบบเปิด ห้องปิดรวมกันเปิดรวมกันนี่ด้วยนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ หรือแม้แต่ bandpass order 6นะครับ bandpass order 6เอาตัวที่ มองเห็นภาพนี่ครับ ตัวนี้เป็น pot แบบซีรีส์ ตัวนี้เป็น pot แบบอนุกรมนะครับ เว็บไซต์ DIY Audio ของฝรั่ง pot อนุกรม bandpass order 6 มี pot ขนานกับ pot อนุกรมนะครับ แล้วแต่จะเลือกชอบเลือกใช้นะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่ฝรั่งชอบเล่น bandpass order 6 กับ order 4 นะครับ pot อนุกรม ถ้า pot ขนานก็กลางแจ้งบ้านเรานะครับ เป็น bandpass order 6 pot ขนาน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่เป็น หน้า ลมหน้า แล้วก็เสียงจะออกมาด้วยกันตรงนี้เลย ส่วนลมหลังเนี่ยครับ เป็นอนุกรม pot แล้วก็มาอนุกรมกับ pot นี้อีกทีหนึ่ง ฉะนั้นก็ไม่มีใครแบ่งนะครับ ฝรั่งทำกันก็ไม่มีแบ่ง เพราะเขาคิดปริมาตรรวม อีกประการหนึ่งก็อย่างที่ผม เคยบอกไปคลิปก่อนนะครับว่า pot นะ ถ้ามันยิ่งใหญ่มากมันจะกินปริมาตรของตู้ สมมุติว่ามันยื่นเข้า 25 กว้าง 25 สูง 25 แล้วลึก 200 อย่างนี้นะครับ มันจะกินเข้าไปนะครับ ถ้าทำแบบนั้นก็คือทำให้มันกินพื้นที่ปริมาตรนะครับ ตัวนี้มันก็จะชดเชยลดลงความดังหรือการตอบสนองจะหายไปอีก ฉะนั้น สู้ pot เดียวนะครับ ก็แล้วแต่ตัวนี้ผมไม่ได้ขายของไม่ได้อะไร แล้วแต่ชอบครับ ท่านใดชอบแบบไหนก็เลือกทำเอา แต่ผมเอามาตรฐานนะครับทำมาก็โอเค หลายใบ เยอะมากไม่ค่อยได้โพสต์บ้างอะไรบ้างนะครับ มันไม่ค่อยจะมีเวลาแต่ว่าก็เขาก็สนใจกันนะครับ บางคนมาไหว้วานให้ออกแบบให้แล้วนำไปตีเอง ของตัวนี้ก็เป็นช่างตีตู้นะครับ รู้จักกันก็มาก็เอาดอกมาให้ผมวัดค่าพารามิเตอร์ออกแบบให้แล้วก็ไปลองดูตีให้ลูกค้า2ใบโหดมากครับสะใจก็โอเคครับก็มาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับทำไมผมไม่ทำแผ่นกั้นเหมือนคนอื่นเขา ก็เสนอแนะนะครับสอบถามพูดคุยทักทายนะครับรายงานตัวคอมเมนต์กันครับด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ